สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงช่วงสองนะ เมื่อกี้เผลอไปโดนปุ่มอะไรก็ไม่รู้นะ แล้วตอนนั้นนะเมื่อกี้เผลอไปโดนปุ่มตรงเนี้ยเนี่ย ดันไป พอหยุดเวลาเนี่ย เราจะถ่ายไม่พอใช่ไหมงั้นเลยก็มาต่อในช่วงสองนะ ฮะอันหนึ่งนะสั่งขี้มูกก่อน
ตาลงล่างแป๊บนึง
ปึ๊บ เสร็จแล้วครับ พอดีผมนะครับ ผมมี ของขวัญพิเศษนะครับ เป็น ของประจำชีวิตสำหรับผมเลย กล่องของขวัญ มานะครับ ส่วนผมนะครับ จะต้องนะครับหันหน้ากล้องหลัง พอดีนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมนะครับได้เดินทาง มาสู่บ้านยาย หมูแล้ว แล้วตอนนี้นะครับ แขกรับเชิญของเรา
ไกลไหมเนี่ยบ้านเนี้ยไกลไหม
แขกรับเชิญอีกแล้ว
เห็นไหมไม่เห็นหน้าตัวเองเลย
ไกลไหมบ้านเนี้ย
นะครับ
เออ
ตอนนี้อภนนท์ถ่ายต่ออานนท์ถ่ายต่อ
ไม่ไกล ไกลนะบ้านนี้มาไกลไหม
มาไกลไหมเนี่ย
บ้านนี้ก็ต้องมาไกลนะครับ
อยู่ที่ไหนแล้วบ้านเนี้ย บอกสิ
บ้านนี้ก็จะประมาณอยู่ริมๆตรงนี้
<laughs> เอาสถานที่ตั้งสิ
มีสถานที่ตั้งเหรอ
อยู่ที่ไหน งิ้วลาย
ฮะ
ตำบลอะไร
ตำ
งิ้วลาย
นิ้วลาย
งิ้ว
งิ้วลาย
อืม
แต่ขับรถแค่15 นาทีใช่ไหม
บ้านโยตำบลอะไรเนี่ย บ้านโยตำบลอะไร
ขับรถแค่ 15 นาทีนะครับ
บ้านโยอยู่ตำบลอะไรบอกช่วยที
ตำ
เขาพะงาม
เขาพังงา